หวานด้วยจ้ะ
แม่ค้า นี่เอาของหวานบูดมาขายแม่นบ่ มื้อวานนี่กินไปท้องเสียทั้งบ้านเลย
เอ้า ท้องเสียแล้วมันเกี่ยวหยังกับหวานร้านฉัน อย่ามาโทษกันมั่วๆเด้อ
ก็มื้อวานนี่บ่ได้กินอิหยังเลย นอกจากหวานร้านนี่ ก็แค่อยากมาเตือนด้วยความหวังดี
หวังดีอิหยัง มากล่าวหาร้านฉันอยู่เนี่ย อยากท้องเสียเอง แล้วมาโทษร้านฉันได้จั่งใด ออกไปเลยไป เกะกะหน้าร้าน
ขายแบบนี้คงสิเจริญอยู่ดอกเนาะ
เอาอีนี่ หาเรื่องสิ เหลียวมึงหยัง สาคูเด้อจ้า สาคูหวานๆ 20 บาทเด้อจ้า ถึกๆ จ้า แซ่บๆ เป็นหยังมื้อนี้คือบ่มีลูกค้าเลยวะ เฮ็ดหยังนะ
ขายบ่เบิดก็ต้องเอาถิ่มตั๋ว
เอาถิ่มเฮ็ดหยัง ตั้งบักหลาย บ่เสียดายติ
หลายก็ต้องถิ่ม มันขายต่อบ่ได้ดอก เดี๋ยวลูกค้าท้องเสีย เราต้องเฮ็ดสดใหม่ตลอด
เอาถิ่มเฮ็ดหยัง เงินทั้งนั้น ท้องเสียก็เรื่องของมันตั๋ว เฮานี่ฉลาดอีหลี แบบนี้แหม มันค่อยได้กำไร หวานเด้อจ้า หวานถุงละ 10 บาทจ้า
นี่เด้ที่เธออยากกิน เอาบ่
เอา เอาจักถุงดีจ้า
มาเด้อจ้า ทางพี้มีสาคูแซ่บๆ หวานๆ จ้า ถุงละ 10 บาทเองเด้อจ้า
อุ๊ย ร้านนั่นแค่ 10 บาทเอง เฮาไปร้านนั่นปะ
ซุมลูกค้าหน้าโง่เห็นแก่ของถูก จั่งซี้แหม ค่อยสิพอได้กำไร
นี่เอาของหวานอีหยังมาขาย กินแล้วท้องเสีย
มาอีกแล้ว ท้องเสียแล้วมันเกี่ยวหยังกับร้านฉัน ซุมลูกค้าซุมนี่เป็นหยังกันวะท้องเสียแล้วมักมาโทษร้านฉัน
ก็พวกเขาไม่ได้กินของอย่างอื่น นอกจากของหวานที่ซื้อไปจากร้านนี้ นอกไก่
อย่าไปบอกหยังเลยค่ะ ร้านนี้เขาบ่ฟังหยังดอก มีแต่ว่าลูกค้าเป็นคนผิด
เอาฉันก็ว่าความจริงบ่พากันบอบบางเองแล้วก็มาโทษร้านฉันเนี่ย
เอาก็แบบนี้บ่คิดสิรับผิดชอบเลยติ
รับผิดชอบให้หยังก็ฉันไม่ได้ผิดไหมพวกสูพากันโง่เองเห็นแก่ของถูก ฉันก็ไม่ได้บังคับให้สูมาซื้อเด้สูโง่มาซื้อกินเองไหม
ได้จังสันเขาบ่ต้องมาซื้อร้านนี้อีก
ไปโหลดมึงงอดอก ลูกค้าฉันไม่ได้มีแค่พวกเธอ
มากินร้านนี้ดีกว่าพวกคุณ สะอาดปลอดภัย ท้องบ่เสีย
ฉันเฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อค่ะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า
สาคูเด้อจ้า สาคูถูกๆ
สาคูจ้า ใส่ถุงจ้า
เอาสาคูสองถุงจ้า
เอาสองถุงคือกันจ้า
จ้า
สาคูถูกๆจ้าจากถุงจ้า
คุณฉันขอเตือนไว้ก่อน อย่าไปซื้อร้านนั้นเด้อ ถึงสิถูกกินแล้วท้องเสีย แซ่บก็บ่แซ่บกินแล้วท้องเสียพร้อม
อาจากถุงดีจ้า ลองซื่อสัตย์กับลูกค้าเบิง เฮาเป็นแม่ค้าบ่ควรเอาเปรียบลูกค้า เฮาเตือนเพื่อความหวังดีเด้อ
สาคูเด้อจ้า สดสะอาดปลอดภัย ตอนนี้เขาคิดได้แล้ว เขาขอโทษทุกคนนำเด้อ
คิดได้ก็ดี แต่ถ้าสิให้เขากลับไปเชื่อใจไปกินนะคงบ่ได้แล้วล่ะ
บ่รู้ว่ากินไปสิท้องเสียแล้วสิถูกด่าว่าโง่ ไปกินร้านปอดีกว่าแพท
บ่น่าเห็นแก่ได้เลย บัดนี้ผู้ใดสิมากินร้านเราอีกล่ะ